จุดเด่นแรกเริ่มเนี่ยก็คือเรื่องของคนนะคนเนี่ยเรามีการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการไว้ มีวิทยากรประจำวิชามีวิทยากรประจำฐานมีครูพาทำ อันนี้เป็นเรื่องของคนเนาะ ทีนี้พอมีคนแล้วก็มีฐานในนี้เรามีฐานเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นฐานคนรักดินฐานคนรักน้ำฐานคนรักป่าฐานคนรักแม่ธรณีฐานคนมีไฟฐานคนรักสุขภาพ รวมทั้ง ฐานที่จะให้ชุมชนสามารถที่จะฝึกอาชีพได้ก็คือการขึ้นรูป ภาชนะ ด้วยวัสดุธรรมชาติเช่นกาบหมากอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีฐานเรื่องของ คั่วกาแฟมีฐาน หีบอ้อยมีการสกัดน้ำมันจากพืชต่างๆเหล่านี้ อันนี้เป็นความโดดเด่นนอกจากคนมีเรื่องคนมีเรื่องฐานแล้วก็ มีเรื่องของการกระจายความรู้ไปสู่ลูกหลานเยาวชนเด็กนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนจนสามารถที่จะนำต้นแบบ ของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยได้ไปเขาเรียกว่านำศาสตร์พระราชาไปเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินถิ่นเกิดของตนเอง โดยเฉพาะอุบลราชธานีเนี่ย เราก็ได้เครือข่ายอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนแล้วว่า สี่พันสี่สิบสี่ แปลงเป็นมหานครโคกหนองนาที่มันขับเคลื่อนได้ก็เนื่องจากว่าศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์เนี่ยได้ฝึก อบรมวิทยากรกระบวนการนอกจากในศูนย์แล้วก็ยังขยายไปสู่ วัดป่าศรีแสงธรรมขยายไปสู่ ดอนหมูตะการขยายไปสู่สว่างวีระวงศ์ขยายไปสู่วัด ภูอานนท์ <coughs> อยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะฮะ ก็คือมีฐานเรียนรู้กระจายเพิ่มขึ้นมีฐานเรียนรู้นี่กระจายเพิ่มขึ้นไปที่คนเขาได้เข้าไปเรียนรู้ไปศึกษาแล้วก็ สามารถที่จะไปขยายผล ให้เกิด เขาเรียกว่าความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นให้เกิดขึ้นในทั่วมหานครโคกหนองนาของพวกเราเนี่ยก็คือนอกจากนี้ก็ยังส่งผลกระทบในเชิงบวก ไปยังเรื่องของสภาพแวดล้อมเรามีต้นไม้อย่างน้อยคือสองร้อยต้นต่อแปลงสองร้อยต้นต่อแปลง คูณไปด้วย สี่พันสี่สิบสี่ แปลงเราคิดดูว่ามันจะเกิดคาร์บอนเครดิต ขึ้นมากมาย ในจังหวัดอุบลราชธานีของพวกเราแล้วก็จะเกิดความอุดมสมบูรณ์จากป่าสามอย่างคือป่าพอกินป่าพอใช้ป่าพออยู่อย่างนี้มันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเพราะนั้น มีความมั่นใจว่าในมหานครโคกหนองนาเนี่ย จะทำให้เป็นต้นแบบอุบลราชธานีของเราเนี่ยมันเป็นต้นแบบได้จริงๆโดยเฉพาะที่นี่ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำไม่เคยแห้งแล้งเลยไม่ว่าจะแล้งเท่าไหร่ก็แล้วก็แล้วแต่เรื่องน้ำการบริหารจัดการน้ำได้แล้วก็เรื่องป่าเราก็ทำให้ป่าเนี่ยเกิดความอุดมสมบูรณ์เรามีคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เรื่องคนเราก็มีคนซึ่งถูกพัฒนาแล้วมาเข้าค่ายกับเราเนี่ยอย่างน้อยก็คือห้าวัน นะคนก็มีองค์ความรู้แล้วก็คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่บอกคือเขามีพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนอกจากนี้วันนี้ที่เราเห็นก็คือว่าเขาเอาผลผลิตมารวมกันไปทุนไปทำบุญทำทานไปแจกผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้ยากจนในชุมชนเต็มไปหมดเลยวันนี้นะฮะอันนี้เป็นภาพที่งดงามอย่างมากเพราะนั้น เขามีการแบ่งปันมีการทำบุญมีการทำทานบางบางบางเจ้าก็มีการเก็บแปรรูป มีการถนอมอาหารแล้วก็มีการเชื่อมโยงในเรื่องของการขายเรื่องการตลาดพวกนี้ ภาคเอกชนต่างๆก็เข้ามามาสอดรับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Earth Safe มีเรื่องของตลาดทอไทยวัสดุตลาดกินสบายใจแล้วก็ตลาดมาละแมตลาดเอกชนต่างๆก็เข้ามาร่วมเกื้อกูลหนุนเสริมแล้วก็มีภาคเอกชนต่างๆเข้ามาเกื้อกูลกันแล้วก็เขายังมีเครือข่ายที่จะทำให้มหานครโคกหนองนานี้ขยายตัวไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เชื่อมโยงกับภารกิจที่มหาดไทย ร่วมกับคณะสงฆ์กับสจลเนี่ยได้ร่วมกันทำก็คือการขับเคลื่อนบทบาทการเกื้อหนุนสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างที่เราเห็นเมื่อเช้ามีการทำบุญตักบาตรข้าวก้นบาตรเราก็ไปช่วยพี่น้องผู้ป่วยผู้กลุ่มเปราะบางพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเป็นคนยากจนผู้ป่วยติดบ้านผู้ป่วยติดเตียงซึ่งบางคนก็เป็นผู้แทนมารับเมื่อเช้านะครับ อันนี้เราจะได้เห็นว่ามันเป็นงานเดียวกันโดยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นงานการคณะสงฆ์ด้วยเป็นสาธารณสงเคราะห์ด้วยเป็นการสอนงานมหาเถรสมาคมด้วยแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงงานของมหาดไทยคือภารกิจความยากจนคือการแก้จนคือการบูรณาการเป็นเรื่องของโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเป็นเรื่องของชุมชนคุณธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยเป็นเรื่องของ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของกระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของสุขภาพเหล่านี้ด้วยจะเห็นว่ามิติเดียวเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันทั้งแปดทั้งเก้าอย่าง แล้วก็หลายๆกระทรวงด้วยแต่มาคิดว่าตัวนี้คือ คือจุดเด่นแล้วสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นจุดเด่นเราได้ก็คือพลังบวรคือบ้านวัดโรงเรียนและก็ราชการพลังบวรนี้คือทุนทางสังคมของอุบลราชธานีคือทุนทางสังคมของคนไทยได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวขออนุโมทนานะ